ทำไมพี่ฟ้าต้องเป็นผู้หญิงคะ อะไรวะ ไม่อยากติดตลกและอยากติดเธอ เฮ้ย ติดใจนะเดเดตา อยากเกิดมาเป็นขนจมูกพี่ฟ้าจะได้อยู่ใกล้พี่ฟ้าทุกลมหายใจ เดเต้ ขนจมูกเลยไง มามะ เดินผ่านแฟนเก่าทำไงดีคะ เต้นสามช่าใช่มั้งก็เดินปกตินะ ความรักก็เหมือนมะละกอ ถ้าเธอซอมอก็ อัปปะตอเฮ ความรักก็เหมือนมะละกอ ถ้าเธอซอมอ ก็อัปปะตอเฮ
เหนื่อยอะ
กูก็เอามาเล่นเนาะ คิดว่าตัวเองสูงมาตลอด พอไปวัดเท่านั้นแหละเจอพระ พอไปวัด เราจะหล่อเทียนพรรษาไปทำไมในเมื่อเราหล่อกว่าเทียนง้อ พี่ไม่ตลกกับคนบาปค่ะ พี่ไม่โอเค พี่ฟ้าปวดไหล่ไหมช่วงนี้เพราะแบกความสวยไว้เยอะเกิน เยอะเกิน น้องรู้ได้ไงอ่ะ มึงเขารู้ได้ไงว่าช่วงนี้ฉันปวดหลังมากอ่ะ ปวดแบบช่วงบ่า
ทำไมอะ ทำไมอะ
เขารู้ได้ไงวะ โยเกิร์ตศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนกี่เดือนคะ มายากซะแล้ว ผ่อนกี่เดือนวะเธอ
ต้องคำนวณก่อน ผ่อนนานอยู่นะ
<laughs> พี่ฟ้าหน้าใสมาก ขอบคุณครับ ใช้ยาสีฟันอะไรสระ ใช้ยาสีฟันอะไรสระผม กูไม่น่าขอบคุณเลย พี่ฟ้าออกไปจากไอจีก่อนค่ะ หนูอยากอยู่ในนี้คนเดียว หมายถึงว่า อะไรวะ ว่าจะสั่งพิซซ่าแต่บ่ฮู้ว่าขอบใด ขอบใดแซ่บกว่ากันระหว่าง ขอบชีสหรือขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เฮาบ่เหงาช่วงหนึ่ง ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงาช่วงหนึ่ง อย่าไปกินมันเลย อก อกไห่ต้องมีคนกัก อกกักต้องมีคนไห่ เราดูว่างอ่ะ มันดูไม่มีอะไรทำอ่ะ ขนาดไก่ยังมีเล้า แล้วเธอเล่าไม่อยากมีเราบ้างหรอ กะขนาดไก่ยังมีเล้า แล้วเธอเล่าไม่อยากมีเราบ้างหรอ ชอบอันนี้ชอบอันนี้ได้ สองบวกสองเท่ากับหนูและพี่ เราสองคนเดินไปด้วยกันจับมือไม่ต้องตั้งมั่น แต่ขอให้มั่นคงในหัวใจ เพราะว่าหนูและพี่รักกัน ระหว่างไก่กับไข่ทำไมหนูยังไม่มีแฟนคะ เฮ้ย เราเศร้าอ่ะ เรามาเวเศร้าซะแล้วอ่ะ น้ำยาล้างจานใช้ล้างถ้วยได้ไหมคะ แล้วแต่โตแล้ว ถ้าผมกลับบ้านแม่จะเวียนหัวไหมครับ แม่น่าจะเหนื่อยอะดูแล้วอะมีเราอะอยากกินมะม่วงสุกอะค่ะ แต่เอาไปต้มแล้วก็ยังไม่อร่อย พี่ฟ้าว่าหนูควรทำยังไงดี หนูลองนอนสักตื่นหนึ่งแบบหวานๆ หนูไม่ขำมาสามวันแล้วค่ะ พอเจอสตอรี่พี่ฟ้าก็ไม่ขำ เป็นวันที่สี่ อ้าว ทำไมพี่ฟ้าต้องโกหกทุกคนด้วยเนี่ย ด้วย เมื่อไหร่พี่ฟ้าจะยอมรับว่าพี่ฟ้าเป็นผู้ชาย เธอในสตอรี่อ่ะมันเปิดโมโจให้ดูได้ไหม
ไม่ได้
ใจว่ะ